สวัสดีครับสองแสบวาไรตี้มาอีกเหมือนเก่าเหมือนเคยเหมือนเดิมครับผม คลิปนี้ครับพี่น้อง ผมอยากจะฝากไปไปหาซุ้มขี่กระตือครับพี่น้องครับ ซุ้มขี่กระตือคืออย่างบ่แม่น เอฟ ซี ตัวจริงหรอกครับ ผมว่านะครับนะครับนะครับ เห็นช่องพี่ฟ้าใสช่องอ่าอมอิ่มข้าวกระแสลงนะครับเนาะนะครับ ต้องเรียกว่าซุ้มขี่กระตือครับที่ไปคอมเมนต์นะครับในรายการหมอลำไอดอลนะครับ ไปคอมเมนต์ว่าน้องอุ๋งอิ๋งอายุสิบแปดปีเองมาเป็นกรรมการได้จังไดจังสั้นจังซี่เออสูเอาหยังคิดครับซุ้มขี่กระตือกซุ้มขี่กระตือกที่ไปคอมเมนต์นะครับสูเอาหยังคิดนะครับ มันเป็นรายการสดนะครับ พี่น้องนะอีกอย่างหนึ่งเฮียหน่อยนะครับ เราเป็นคน request นะครับ request ให้น้องนะครับ มาร่วมเป็นโค้ชกับพ่อโจนะครับ หรือกับพ่อโจนะครับ เออ ซุ้มขี่กระตือกนี่ก็บ่มีเวียกเนาะครับแซะตั้งแต่ละซีซั่นแรกฮอดซีซั่นสองสู้อึดเวียกปานนั้นบ่ครับ ซุ้มขี่กระตือกเออ มันเป็นรายการสดอีกอย่างหนึ่งเพิ่นคุยกันแล้วบ่พ่อโจให้น้องอิงประกาศเฉยๆครับ อย่างหนึ่งมันมันเป็นรายการสดนะครับ อืม ฟังไว้เด้อซุ้มขี่กระตือกสูนี่ยามใดสิเศร้าแซะนะครับ เออ มันเป็นรายการสดเขาคุยกันแล้วครับ แต่ละทีมนะครับ แม่นแม่นแม่นพ่อโจกับน้องอิงบ่เอาน้องท่ามกับน้องเพชรออก ถ้าเอาคนอื่นออกสู้กระแสคือเก่านั่นแหละสู้มันสายแซะสายสายป่วน สายคอมเมนต์สายบันทอน ต่อให้เอาผู้ใดออก จากทีมสู้กระแสคือเก่าซุ่มขี่กระตือกนะครับแม่นบ่ครับสูนี่เนาะเออกกติกาเขามาจังซี่ครับบ่มีไผฮู้นะครับ อืมพ่อโจเราเป็นคนพิจารณาแล้ว แล้วก็น่าจะทีมทั้งทีมงานจะคุยกันแล้วนะครับ สู่ฟังไว้เด้อเพิ่นบอสโจเราให้น้องอิงประกาศเฉยๆฟังไว้ครับพี่น้อง เออบ่แม่นสักแต่อยากคอมเมนต์แล้วก็ไปคอมเมนต์ว่าองค์อิงเป็นไผจังซั่นจังซี่ เอ้าอยากฮู้พิมพ์เข้าไปบ่ว่าสิเป็นใน YouTube ในติ๊กต่อต่อในแอปเขียว แอปฟ้า พิมพ์ไปเลยองค์อิงเพชรบ้านแพงอ่ะมันขึ้นว่าเป็นพันๆล้านเป็นตัว คันสูอยากฮู้ว่าน้องเป็นไผน่ะ ไปพิมพ์เบิ่งเด้อในต่อต่อคือกันเนาะเป็นพันล้านบ่ได้ล่ะ พิมพ์เข้าไปตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ะนะครับ โอ้ยยึดเวียกคักเนาะ สูนี่เนาะแซะตั้งแต่ซีซั่นแรกฮอดซีซั่นสองโอ้ เติมเน็ตเพื่อมาคอมเมนต์โง่ๆต้องบอกจั่งซี้นะครับ สูนี่เติมเน็ตมาคอมเมนต์โง่ๆนะครับคันน้องสิตัดสินนั่นนะน้องก็ต้องถามพ่อโจกันอยู่แล้วนี่แค่น้องประกาศเฉยๆอันนี้ที่พ่อโจทั้งทีมงานทั้งรายการเพิ่งเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วครับอีกอย่างหนึ่งมันเป็นรายการสดเออนะครับก็ต้องรับยอมรับความเป็นจริงเนาะครับเนาะบ่ว่าทีมไหนนั่นแหละแม่นเอาผู้ใดออกสู่กระแสคือเก่านั่นแหละเพราะอย่างที่เพราะว่าเป็นกติกาเขาสู่ฟังไว้เด้อซุ่มขี้กระตือกเออนะครับสู่จะหาเรื่องตะดราม่าหลายนะครับบ่ได้ให้ค่าสูเด้เนี่ยเออนะครับฝากไว้เด้อซุ่มขี้กระตือกนะครับทางรายการหมอลำไอดอลน่ะเขา request น้องอิงมาให้เป็นโค้ชกับบอสโจเออเพราะหยังกระแสซีซั่นแรกมันปังมากสูได้เบิ่งอยู่แม่นบ่สูต้องได้เบิ่งแหละเพราะสูตามแซะตามคอมเมนต์ตามขี้กระตือกขนาดนี้เนาะสูต้องได้เบิ่งแหละเนาะกระแสฮักหลายเออหัดเบิ่งหัดมองความเป็นจริงนะหัดยอมรับความจริงนะหัดยินดีกับคนอื่นนะนะครับฮอดซีซั่นสองยังตามมาขี้กระตือกอีกเนาะพวกสูนี่เนาะเออพอมาแล้วซีซั่นที่สองเอ้ามันมันบ่ผิดดอกคันเฮียหน่อยสิเอาน้องอิงมาเป็นอ่าเขาเรียกว่าหยังคนเรียกเรตติ้งนะครับเออแสดงว่าสูอิจฉาแม่นบ่อิจฉาเด็กสิบแปดปีก็ไปไปกระโดดน้ำตายซะคันอิจฉาเด็กสิบแปดปีก็เลยเนาะโอ้สูนี่เนาะอึดเวียกหลายเนาะฝากเด้อซุมขี้กระตึกไปค้นหาน้องอิงเพชรบ้านแพงคือไผใน YouTube ในแอปฟ้าแอปดำมีทุกแพลตฟอร์มแหละเนาะสูสิได้ฮู้ไปละฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำสองแสบวาไรตี้ศูนย์ไปแล้วครับอืม